พุทธเจ้าไปถามพระคนนะพระองค์
ได้เขาไปเบิ่งดู
ว้าย แม่เป้า แม่เป้าบ่เนี่ย
ว่าแมนแมวเป้า
ไม่ยังสั่น
ฤาษีฮะแนว
ฤาษีหันแนว โอ้ฤาษีเบิ่งเลย อันคือว่าจังซี่เราขออนุญาตถามนะท่านฤาษี
ก็ให้กระถามรถ
ผู้หญิงในรูปเนี่ยแม่นผู้ไหน ฤาษีหูบ่
โอ้ยกระลานปูอีกแก้วนั่นเนี่ย
หลานปู่ พระองค์แสดงว่าเขามาถึงมองละมองนี่ละพระเจ้าค่ะ
ถือมองแล้วแม่นวะ
คือตอนนี้ ข้าพเจ้านี่ได้นำองค์ไส้มาแต่เวียงแต่วังเพื่อสิมาแต่งงานกับหลานของปู่ฤาษี เอาจังสิเดี๋ยวสิให้องค์ไส้มาทอดพระเนตรด้วยตาของเพิ่นเอง
เอาเรียนเชิญ
องค์ไส้พระเจ้าค่ะ
ว่าไง
ให้องค์ไส้ไปทอดพระเนตรด้วยตาของพระองค์เองเลยพระเจ้าค่ะ
ได้เลย
ผู้หญิงที่สวยสดงดงามอยู่หันแล้วพระองค์
โอเค ข้าพเจ้าจะได้เมียแล้ว
เหยียบตีนกูกว่าเว้ย
ไปสูงแก่พระองค์
เจ้าเป็นผู้ใดเนี่ย
เอาก็ฤาษีฮะ
ฤาษี มันคือจังจอดฟันบูนางหมอกแท้
โอ้ยควงกับบ่เบิ่งคนเนี่ยเนาะ บ่เบิ่งเจ้าของเนี่ยเนาะ
ไม่ยัง
ว่ามันห่วงอีอุ่ม
สวัสดีพ่อเฒ่าฤาษี
เจริญพรต้อนรับลูกเขย
เออ ที่ว่าของที่ว่ากันนะ ของของวิสัยของ
โอ้ยปูเสาตะโดดแล้วตอนนี้นะมัน บ่มีที่เดียวเนี่ย เขาเอาไปหมดแล้วนะ
ฤาษีฤาษีมันคนละของ
โอ้ยมึงก็มาถามหาของเพียกูเซฟเนี่ยเนาะ อะไรก็
ถามว่าที่ของที่ส่งไป
อ่ะ พระองค์บอกฤาษีไปว่าอยากเห็นนั่งอยากเซ็ตของ
เห็นแล้ว
ฮะ
อยากเห็นผู้สาวที่สวย
เออ
ปากไปกินขี้มาบ่
เซ็ตของมันมันสิตกปกบ่พระองค์
โอ้ยอยากอยากเห็นหลานสาวปู
แม่นครับ
อยากเห็นแก้วมาเถอะ
อยากเห็นแก้ว
นั่นดิ นางอุดปูดอยู่นั่นนะ
อยู่นี่
เออเปิดเลย
พระองค์เซ็ตของมันตรงปกบ่พระองค์ตรงปกบ่
แม่นางคือหุ่นสวยแท้
จอดกันที่ไปรักปากป้อนเลยเถอะ
เฮ้ยพวกข้าจะได้เมียแล้วมื้อนี้ละเว้ย
เซ็ตพระองค์เซ็ตมันตรงปกบ่พระองค์ตรง
ไปไปไป
เดี๋ยวพระองค์
ไปไกล ไปไกล เอาเอาเอา
ช้างผู้ใดตกมัน
เอาผู้ใดเป็นพระองค์กันเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้ พระปิ่นทอง
เอา
อามาทำยังทำยังอามาเอาเอา
พระปิ่นทอง
เอา
หยุดเดี๋ยวนี้เปิดมึง เปิดมึงเจ้าสาวแล้วสิบ่แตะบ่ได้เด็ด
บ่บ่บ่เอา
บ่เอาบ่ ได้เพคะ
เอา
ท่านว่าเอาม่อมพวกม่อมฉันจะไม่ได้กินลาบงัว
เอา
มิฉะนั้นพระองค์พระองค์ต้องเบิ้งเพคะพระองค์ไปเบิ้งไหมแนวพระองค์ตาต้องเพคะเบิ้งบ่ดี
มันคือจังตูไปไกลแท้
อีหยังก่อน
ตูไปไกล
ตือไว้ไก่สันดอกโอ้ยซุปเปอร์ไก่จังไหนอยู่ โอ้ยกว่ากับฟังแต่โดนแต่นั่น จะเป็นอย่างว่ามึงดอกว่าพระองค์
ว่าเปลี่ยนตัวก็ว่าบ่ต้อง
ผู้ใดฟังที่แรกมันแลนไปแต่ยิ่งได้ว่าใส่ใกล้
จะอะไรจะมาคอยถามอยู่ว่ามันคืออีหยังสิได้เดี๋ยวนี้
ฉัน เจ้าที่หนีมาได้ก็สั่งงานแต่งสิมาเลยไปแล้วนี่
ว่าพอเป็นตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาเลยถอยเราคุณ
เดี๋ยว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 พระองค์
เอามาเลย
พระองค์เดี๋ยว อันสมมติเจ้านี่ สมมติเจ้าคือมาบังคับพระองค์สิสมมติเจ้าเป็นไผกันแท้
อ้าวทุกคนเป็นพี่น้องกันกับพระฤาษี
เด้ปากคือเป็นจังสัน
เอามาเลย
ปากคือเป็นจังสันพวกเจ้าเป็นหยังกันแท้
เป็นยักษ์
เป็นหยัง ว่าอย่ามาบอกให้โลกกูเด้อ พระองค์ขันพระองค์บ่แต่งงานแล้วก็ซุ่มยักษ์สิกินเฮาได้พระองค์
สิกินข้าวเยอะอ่ะ
ต้องแต่งกับเขาได้พระองค์เลย
เอาละเอาละ เอาละเอาละ ปูก็ฟังมา ตั้งโดนแล้วละ มันถึงเวลาแล้วเจ้าก็ต้องเสียอกเสียใจดอกพระปิ่นทอง เจ้าได้กับหลานค่อยนี่เจ้าก็ต้องห่วง
แม่หยัง
หลานค่อยนี่มันสิทำให้เจ้าส่วนสุแนว เข้าแล้วน้ำสิสิว่าให้เต้าตามต่าง น้ำสิเป็นคนเหตุอาสาแทนพี่
โอ้
บันนี้เข้าพระขวัญพ้นเคยหน่วย เข้าใจบอก
ขอพักผ่อนอีก
พระขวัญที่ใบที่สู้ขวัญในสู้สองคนนั่นแล้ว
โอ้ โอ้
เออ
ใส่หลับมีไฟมงคลมงคลจิมาตาสังให้เขา
ไอ้มันตาสังจะไหนคนบ่ทันตาย
เอาเอาไฟเขียนเลยเลย
มันมงคลสะดอง
เออเสียทำพิธีบายสีสู่ขวัญ
เอออ่านะครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นตอนนี้
เอออย่าห่วงอย่าใหญ่เด้อ
ว้าย อ่าสำหรับนักชกฝ่ายน้ำเงินชั่งแล้วเมื่อเช้านี้ร้อยสี่สิบโล นักชกฝ่ายเหลืองชั่งแล้วเมื่อเช้านี้มีแต่ขี้อ้อยต้อย มันมาเป็นนักมวยเขาแต่งงานใช่ไหมเด็ก เอามึงที่ลากไปใส่บัตร โอ้ยน่ะมันมันเป็นทอดกฐินใช่ไหมเด็ก
น้องแม่เพื่อนเจ้าบ่าวนี่ดิ
ว่ามันสิแก่โซบออกบ้าน
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวมีไป
เพื่อนเจ้าสาวก็บ่ท่านมีแล้ว
เอาไปล่ะ
อัน
ยัก
เปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อนเจ้าสาวให้นะ
จะไหนจิมาบอกคอยเป็นเพื่อนเจ้าสาว
เอาจังสิมึงอยากเป็นมันบ่เอาเพื่อนเจ้าบ่าวไปดู
นะ
ใจคอยเป็นเพื่อนเจ้าสาวที่ไหนคอยกับแม่มันก็เกิดพร้อมกัน
จะเอา
อามาเต้ มาอยู่ข้างเรา
อามาเต้ไปอยู่ เพิ่นสั่งแล้ว เสียฟังเพิ่นได้กับบ่เสียฟัง
เดี๋ยวไปนั่งแต่นั่งอามาเต้ เดี๋ยวใช้หัวถิ่มเลย
เดี๋ยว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 เอามา เต้นี่สิเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวติ
แม่นแล้ว
เพื่อนเจ้าสาวก็มี
ใส่ละ
มา อามาเล็ก
วัดไป นี่ บ่รู้ว่าเมืองยักษ์สิมีกระเทยพอ
เอา อย่ามาอีกลูก
ลูกสาวลูกสาวเล็ก
อย่ามาอีกให้เพื่อนเจ้าสาวนางน้ำ
พระองค์จะทรงกิ่วหลายพระองค์
มึงอย่าเต็งความเป็นทองตายได้ละ โอ้ยนะ
เออ
เอา
อันนี้เลิกงานงานดีละล่ะปุ๊บ
เลยเรื่องยามยามดีแล้วยกมือสองขาหน้าขึ้น
โอ้ย
เออ
สองขนาดจังเลยเดี๋ยวนี้ยกพนมมือสะดอก
พนมมือขึ้น ก็ประสอบ
มักเล่นเพลงเพื่อชีวิตไปซุ่มเนี่ย
เมื่อเจ้ามามีอะไรมากับเจ้า จะหาเอาสิ่งใดเป็นแก่นสาร
โอ้ยเนาะ
เมื่อวันใดพระปิ่นทองได้เห็นหน้าของ แก้วหน้าหมู
อ๋อ
ก็เบิกบาน ใช่หรือไม่ เอาประเด็นสิไปสิสู่คน
เออทั้งหมดไว้อะไรหนึ่งนาที
เสีเสี มือนี้มันมือสั้นวันนี้ มือนี้ที่อมุตตะโชกตกวันนี้มันตกไม่จัน
มาแม่นบ่ล่ะแม่นจกไป
ขันอันนี้มันขันไม่แก้วบ่ฮึ
มาขันไม่แก้วอยู่บ่แม่นอยู่ติ
เห็นบ่
เจ้าบ่เห็นติ
ขันไม่แก้ว
เออแก้วกับแก้ว
เออขันใส่แล้วแล้วก็เอาไปคืนพนเด้อ
แม่นอยู่ของวัดเพิ่นเขียนไว้อยู่ของวัด
ของผู้ใด
ของวัด
ผู้ใดไปเอามา
นั่นละว่าแหวนอยู่นั่นอยู่หลังคนนั่น
มึงก็รู้ว่าเสียมึงเอาไปส่งเขาเด้อ
เออเสียเสีย ละ เมื่อนี้มันเมื่อสั้นวันเดียววันเดียวเตียมนตะโชกเมื่อ
วันเสาร์
มือปลาคอสิเขาหูมือปลามืออีปูสิเขาทำ มือผี เออมือหมูกับเขียดน้อยเสียวกันว่ามาเด้อขวานเอ้ยมาแนว
มาเด้อกว่าเล
มาเด้อขวานเด้อมาแนว
ย มาเด้อกว่าเลยฮะแนว
เอาวันนี้เอาไฟออก
ไปว่า
เอาไฟออกเป็นการเซ็ตพิธี
เออเอาไฟออกเนี่ย
อย่าปูไปเอาฝ่ายออกนะมึงจับไปกูฝ่ายกูจับฝ่ายมาได้
เอา
เป็นยังคือจับบ่ได้
กู กูห้อน
เอาวันนี้ก็สิเป็นพิธี
ไปบ่เป็นหมอก๋วยเตี๋ยว
เออ
หอมแก้มเจ้าสาว
ฮะ
หอมแก้มเจ้าสาวอันนั้น
หอมแก้ม
เออ
พระองค์พระองค์ต้องหอมได้ครับพระหอมยักษ์สิกินยักษ์สิกิน
แต่ว่า แต่ว่าหอมแก้มผู้นี้ไป ยกดักมาถูก
มึงสิโจกดากมาดมจะได้ แก้มล้านสาวกูด่าข้างห้องก็ได้กูนะ
พระองค์ต้องหอมครับพระองค์หอมเป็นยักษ์สิกินนะพระองค์เอ้ย เจ้าพญานยักษ์ติ
เจ้ามาหอดบ้านตุกค่อยแล้วเจ้ากลับมาได้แล้วพี่นะ
โอ้ย
หอมเดี๋ยวนี้
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
สวนลิ้นสวนลิ้นสวนลิ้น
เฮ้ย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 
ให้หอมจะซื้อ
กันว่าเราว่าบ่มักเอา
ให้หอมซื้อๆเสียมาค้อนกันอย่างนี้นี่
โอกาสได้ที่หายาก
เอาบัดนี้เจ้าสาวหอมขึ้น
เจ้าสาวหอมคืนมานะ
บ่แมน มันเขาจะใส่มุ้งกล้องมันก็เจ็บว่าใส่
มาเจ๊ ช่วยข้าพเจ้าด้วย
พระองค์มายังก็เมื่อกี้
อามาเต้ เจ้าคือบ่ใส่ข้าพเจ้าเฮือ
เออ บอกสั้นๆเลยน้องเลย
เอาบัดนี้เพื่อน
หน้าตาผู้ให้ก็ยังบ่เสีย
เอาบัดนี้เพื่อนจะบ้าเจ้าสาวหอมกัน
หน้าตาบ่ให้ก็เสีย
เพื่อน
ไหนพระองค์มาจากไหนต่อ
ไม่ได้พระองค์
เออแล้วมาตั้งสติก่อนว่ามาพระองค์ว่ามา
เขาหาซะ
ฮะ
อยากแล้ว
อยากแล้วที่เอาได้กันบัดนี้ให้ ให้พระปิ่นทองนี่อุ้มหลานสาวปูนี่เข้าห้องหอ
ว้าย จะมาให้อุ้มเถอะ
เอาไปอุ้มเก๋จะได้ครับ
จะบอกว่าติดรุ่นแฮปปี้เวทกับรุ่นมินิเวท
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงเจ้าบ่าวแข็งแรงอยู่แล้ว
โอเค
ครับเป็นมัดเป็นมัด
เออเอาอุ้มอุ้มกันเขา
เอาอันนี้เป็นวิธีการส่งตัวกันเข้าหอ
เฮ้ย ไม่ได้ไปอุ้มไผ่ละบัด ไปแล้ว ขณะนี้อุลังอูตังกำลังได้อุ้มลูกเข้าไปในถ้ำแล้ว ละครเรื่องนี้จบแล้วจ้า
ขอบคุณ
จบแบบ Happy New Year สวัสดีปีใหม่
เออ โอ้ยพี่น้อง พี่ระดีมาหอดตังฉากแรกมาหอดฉากจาออกออกพอดีนะคะ อยากถามคือกันพี่น้อง เรื่องนี้เป็นต้นคิดความคิดของผู้ใดอยากพูดนัก
พยาบาลหมู่สิบสี่เป็นคนคิด
พี่น้องคะ คอยขึ้นยากประสันว่ามืออื่นหมูข่อยสิมาแก่จังได้มูเจ้าซื้อบัตรเข้ามาผู้ละร้อยสิบเก้า